นี่มันจะทะลุเงี้ย เนี่ยมันจะทะลุเห็นไหมอ่ะดูดูเนี่ย ถ้าอยู่นานนั้นจะทะลุ เข้าใจปะที่ครูยกเพราะอะไร เพราะว่า ให้มันหลอมละลายแล้วเติมหลอมละลายแล้วเติมหลอมละลายเติมถามว่ามันเสียไหมไม่เสีย นะเราก็มาปะดูดู ปะ อาร์คไป ซ้าย ขวา ขวา ซ้าย ขวามาเติมแบบนี้ เป็นจังหวะ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ขวา ซ้ายค่อยๆให้มันเย็นนะให้เย็นดำก่อนแล้วก็เติมแบบนี้ เติม ไม่เติม จังหวะเติมเดี๋ยวพืชหยุดก่อนแล้วก็เติม เติมจังหวะก่อนให้มันร้อนแดงดำเติมโอเค เรียบร้อย แล้วก็ทำการตรวจเช็ค ถ้ามันไม่ดีเราก็มาซ่อมใหม่ อันนี้เราก็เติม ออกมาลายแล้วก็ตรงเติมยาวมา เป็นเรื่องปกตินะครับอ่าดู หน้ากากปิดพร้อมไหม เอาไป เติมยาวแบบนี้เฉพาะที่แล้วก็ยก เรื่องปกติ นะครับแล้วมันก็ปะปะตรงนี้ได้ ดูเพราะ ออกมาเป็นแผ่นอย่างนี้เป็นแบบนี้ โอเคไหมครับไอ้ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้ ตรงนี้ก็ล่อนมาอย่างนี้ เป็นแบบนี้ โอเคไหมครับ เป็นไฮไลท์ เป็นงานที่ ถ้าใครทำเป็น แน่นอนครับไม่อดตายทำมาหากินได้ เข้าใจไหมครับดังนั้น ทำได้ ต่อยอดได้ แล้วเราไป สร้างมูลค่าได้โอเคไหมครับดังนั้นมันจะ ช้าหน่อยหรือบางคนจับจุดจับเทคนิคได้ก็ไว ดังนั้นขึ้นอยู่กับเรา การวางมือระยะห่างการเคลื่อนที่มุมท่าทาง มันใช้กันทั้งหมดเข้าใจไหมครับ ขอให้เราฝึกนะแล้วก็อย่าประมาทแล้วก็ฝึกด้วยความปลอดภัยอย่าเผลอเลย พวกแสงพวกควันพวกความปลอดภัยการใช้อุปกรณ์เครื่องมือโอเคไหมครับ ลองฝึกลองทำดูนะครับ ทำงานปลอดภัยครับขอบคุณมากครับ